สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในต่างแดนเช่นเคยนะคะ เห็นบ่คะ ภูเขานะคะ ข้างเทิงนั้นเขาก็จะปลูกพวก อันต้นองุ่นนะคะองุ่นสำหรับการเฮ็ดเฮ็ดไวน์นะคะองุ่นไวน์ค่ะ แล้วก็รอบๆก็จะเป็นโรงงานค่ะนี่แหละค่ะ มองที่ เขา อ่า จัดสรรนะคะไว้สำหรับให้คน อัน เซาเฮ็ดงานนะคะเปิดเป็นบริษัทนะคะ บางคนเขาก็เซาบางคนเขาก็ซื้อค่ะซื้อเป็นของส่วนตัวนะคะ เบิ่งค่ะ แถวนี้จะเป็นโซน บริษัทต่างๆเยอะแยะมากมายค่ะนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับกะ นี่แหละค่ะเกี่ยวกับรถ รถแทรกเตอร์รถเกียร์รถหยัง รถ รถจิตบรรทะค่ะ รู้สึกว่า น่าจะเป็นบริษัทเก่าที่สามีปุ๋ยเฮ็ดงานอยู่นั่นนี่ อันนี้นะ สีขับขายขับข้าเพราะปุ๋ยยางอยู่ด้านหลังค่ะ เพราะว่าสามีปุ๋ยสีเฮ็ดงานเกี่ยวกับการซ่อมรถพวกนี้ค่ะ ไฮตาชินะคะยี่ห้อเบิ่ง มีหลายยี่ห้อค่ะเยอะแยะไปหมดละยี่ห้อรถ นี่แหละค่ะบริเวณนะคะ ที่เขา ทำเวียทำงานจะจะสังเกตได้เลยค่ะว่ามันสิบ่มีรถสิบ่มีหยังดอกค่ะ คือถ้าคนเขามาเฮ็ดงานรถเขาก็สิจอดอยู่ข้างในเฮาก็สิบ่เห็นเขาดอกค่ะ เห็นบ่คะโรงงานมีเยอะแยะค่ะแล้วแต่ว่าเขาสิเช่าเฮ็ดอิหยังกันนะคะ บริษัทนี้ปุ๋ยมั่นใจว่าอันนี้เจ้าของบริษัทเขาซื้อพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดค่ะ บ่ได้เช่า เห็นบ่คะมันก็สิอยู่แบบว่า อยู่ตรงกลางของภูเขาค่ะ ถ้าสังเกตเบิ่ง เห็นบ่คะ ถ้าสามารถเห็นก็ไกลๆนั่นก็สิเป็นกังหันลมค่ะ มันโอบล้อมด้วยภูเขาค่ะ เบิ่งค่ะมีแต่โรงงานบริษัททั้งนั้นค่ะแถบนี้ นู่นถ้าเดินตรงตรงนู่นเขาทำเป็นล็อกๆเป็นช่องๆให้สำหรับ เปิดออฟฟิศเลยค่ะสำหรับเช่านะตอนนั้นก็คิดว่าเพราะว่ามันเป็นล็อกๆ ถ้าสิถามราคาในการเช่าหรือการซื้อปุ้ยก็บ่สามารถระบุได้นะคะเพราะว่ามัน มันแพงค่ะมันเป็นหลายแสนยูโรกันเลยทีเดียวนะคะมันแล้วแต่ว่าใหญ่หรือน้อยบางเทื่อก็เป็นล้านพุ่นแหละ เพราะปุ้ยจำได้เพราะว่าหมู่ปุ้ยเคยซื้อ เป็นแสนยูโรพู้นแหล้วขนาดแต่ว่าเทพื้น ยัง เทพื้นเนี่ยเฮ็ดเป็น อิหยังก็ ซีเมนต์ พื้นซีเมนต์นะคะเพราะว่าเขาต้อง แบบว่าต้องจอดรถอิหยังเสียยามหน้าฝนหรือหิมะลงเสียมันสิได้บ่แฉะนะคะ ขนาดแต่ว่าเทพื้นบริเวณประมาณ คิดว่าน่าจะประมาณ หนึ่งไร่บ่ประมาณหนึ่งแสนยูโรเฉพาะเทพื้นนะ สมัยแต่ก่อนที่ดินก็อาจจะถูกแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็แพงไปหมดนั่นล่ะค่ะ ปันๆกันหมดล่ะค่ะบ่แม่นแต่ว่าแต่หม้องใดก็ตะก็ได้ ราคาก็ย่อมแตกต่างกันออกไป หม้องนี้มันเป็นโซนบริษัทหมดเลยมันบ่มีหยังดอกค่ะ มีแค่ปั๊ม เห็นบ่สิสังเกตได้เลยว่าสิบ่เห็นผู้ใดเลยค่ะ มีปุ้ยย่างอยู่คนเดียวนะคะ <laughs> ย่างกับท่านผู้ชมเนี่ยค่ะเว้าไปนำท่านผู้ชมเลยนะคะ แดดร้อนมากมาย แดดจ้ามากค่ะพี่น้องขนาดแต่ว่าทุ่มหนึ่งใน เวลาทุ่มหนึ่ง กำลังจะทุ่มหนึ่งตรงแล้ว แดดร้อนมากมาย วันนี้มันวันเสาร์บางบริษัทก็อาจจะเปิดทำงานแต่ว่าเขาจะทำงานแค่ครึ่งวันค่ะอยู่ต่างประเทศ วันเสาร์นะคะ บางออฟฟิศเขาก็หยุดเสาร์อาทิตย์เลย แต่บางออฟฟิศเขาก็หยุดแค่ เออเขาเขาเปิดวันวันเสาร์แต่ว่าทำแค่ครึ่งมื้อ ครึ่งมื้อ เที่ยงกับมื้ออะไรประมาณนี้ค่ะ ดูนะคะรอบๆ อันนี้น่าจะขายเกี่ยวกับการตกแต่ง บ้านนะคะเบิ่งมีมูลี่นำ เนี่ยค่ะสไตล์กันออฟฟิศอยู่นี่ก็ประมาณนี้ คือเขาจะเฮ็ดแบบว่า เป็นโรงแบบว่ายาวๆไปเลยค่ะแล้วก็ปิดประตูจั่งซี้ เห็นบ่ จากนาที เห็นบ่คะมันโอบล้อมด้วยภูเขาค่ะ ตามภูเขาก็ ที่เขาปลูก องุ่น องุ่นไวน์ ของรัฐนั่นล่ะค่ะเป็นคนปลูก เห็นบ่คะเห็นหม้องนั้นบ่ ขานย่างค่ะมันร้อน มันก็สิเป็นคล้ายๆทรงทรงคือกันหมดค่ะเห็นบ่ เขาเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก ของไผของมันเห็นบ่ ทำทรงยาวไป เห็นบ่คะ รอบๆก็จะเป็นภูเขาทั้งนั้น อากาศร้อนมากมายเสียงนกเสียงกา ส่วนอันนี้ก็สิเป็น บริษัทของหมู่ ก็สิเป็นทรงยาวๆคือกัน ผลไม้ป่ากำลังติดผลยังไม่แดงค่ะโมระ ก็คือตระกูลเบอร์รี่ค่ะพี่น้อง อย่างที่บอกล่ะค่ะ พืชผักต่างประเทศ มันหน้าตาเหมือนกันหมดนั่นล่ะค่ะแต่ว่า เราเอิ้นแตกต่างกัน แต่ถ้าว่าภาษาอังกฤษนั่นมันก็เว้าคือกันหมดนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าถ้าภาษาถิ่นมันก็ภาษาไผภาษามันล่ะค่ะ นี่แหละค่ะมีแต่ต้นตระกูลเบอร์รี่ทั้งหมดเลยค่ะ เพียงแต่ว่ามันยังบ่ทันสุก ปีนี้ผลไม้อยู่สเปนบ่ค่อยติดผลค่ะ เพราะว่าอากาศมันผิดฤดู แม้แต่ผลไม้ป่ายังสิบ่ได้กินอยู่ค่ะ ปกติป่านี้นี่โอ้ย มันต้องสุกแดงแล้ว เบิ่งค่ะ เห็นบ่ กำลังมาออกผลทีหลังชาวบ้านชาวช่องเขา โอเคค่ะ ก็เอาบรรยากาศนะคะ เอาทำเลนะคะ ของ ของการเฮ็ดบริษัทนะคะ ในต่างแดนมาให้เบิ่งค่ะ เห็นบ่ไม้นะ ไม้เขาก็ตัดไว้สำหรับ อ่า ไว้ ไว้ให้ความอบอุ่นหน้าหนาวค่ะ <laughs> ไว้ก่อไฟ นี่แหละค่ะ ก็ให้เบิ่งนะคะ ว่าโซน โซนที่เขาแบ่งให้ เฮ็ดออฟฟิศ ชอบก็อย่าลืม เบิ่งท้ายสามีก็ได้ค่ะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปุ๋ยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ